สวัสดีครับมาต่อกับคุณตาชาญนะครับ
อืม
บางท่าน
ต่อเลยเหรอ
บางบางบางท่านจะงงนะครับ คุณตาชาญเป็นใครนะครับ
อืม
ผมก็งงเหมือนกันครับ
อืม
แน่นอนคนงง
เป็นพ่อตาของลุงพลนะครับ
ถ้าหากคนไม่ติดตามเขาก็งงอะเนาะ
อืม
ใช่
ถ้าเขาติดตามโอ้ตาชาญก็พ่อเฒ่าของเขาลุงพลพ่อป้าแตนถ้าคนติดตาม
แม่น
อ่า
เขาจะรู้
นั่นนะครับ นั่นนะครับ
เออถ้าคนถ้าไม่ติดตามเขาก็ไม่รู้
นั่นนะครับ
ใช่
ก็เหมือนปู่ผ่องปู่ผ่องอ่ะใครปู่ผ่อง
ผู้พองเป็นใคร
ปู่ผ่องนี่ก็เป็นคุณพ่อของลุงพลนะครับ
เออ เป็นใคร เออเป็นพ่อของ
อืม
ลุงพลเขาก็รู้ถ้าคนติดตามนะ
เดี๋ยวผมจะตามไปวานอนอยู่ครับ ปู่ผ่องนี่ครับ ไปเอาสูตร
อ่ะสู้นะครับ
สามสาม
<laughs> สเต็ปสามเหรอ
ชายสามหญิงสาม
อ๋อ
สองคนนี้ไปวานอนไหมเนี่ย ถ้าลุงไปดำนาเนี่ย
อ่า
ซ้ายห้าขวาเจ็ด
ไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวส่งกำลังใจไปครับ
เดี๋ยวหาค่าน้ำมันรถก่อนนะครับมันไกลครับ
โอ้ ไป นะ
มันไกลครับ
โอ้คอยมีคอยมีให้ คอยมีให้คอยยังบ่ฮอดพัน
โอ้
อ๋อเหรอ
มันไหวประซักประดุก
เออยังบ่ฮอดพันอีก
ยังยัง
ไปอดีศรเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ซุ่มคนแล้วประซักประดุก
เอามีมือ มือมือว่าในลงหลาย
ปล่อยแล้วประดุกอยู่
อ๋อ
นอกนั้นน่ะสามวันคลิป
ช่วงตู้
ใหญ่อยู่ตา
บ่มีเวลา
ใหญ่อยู่ประดุก
บ้านพ่อผมก็อยู่
เออ
ดุปลาดุกนากินแซ่บนะ
วานอนนะครับ
อดิศร
อันเฮ็
ตัวเหลืองเลย
อยู่วานอนเหรอ
ดปนนี่กินบ่เบิดดอก
อืมบ้านพ่อบ้านพ่อ
อันตัวเดียวนั่นตัวเดียว
อยู่วานอน
ที่อยู่ในกระคูอันจักย่างบ่ปน
ย่าเสียแล้วเลยบ่ค่อยได้ไปช่วงนี้แต่ก่อนนะพ่อเพิ่นพาเมื่อประจำ
โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ปู่เสียแล้วย่าเสียแล้วเหลือแต่ญาติพี่น้องนะ
ลูกชายมาสีเขาเลยบ่เนาะสีของพระเจ้าเลยบ่เนาะ
คนงานหยุดเลยบ่นี่
นะ
<coughs> คนงานหยุดเลยบ่
เขายังสิลงมาโลกาแล้วนี่
สีดำเมื่อไหร่ครับคุณตา
อัน
เมื่ออื่นบอก
โลกาแล้วก็ไปดามของพูนไปดามของลูกสาวของน้าใต้
อ๋อ
อ๋อ
ไปดามของน้าใต้
ไปดำหน้าตายก่อน
เออ
แต่พุ่นก็มีบ่ครับฟากฟาก
ของลูกสาว
สวนยางผู้บ่จักไร่ครับอยู่ผู้
กับโบราณละ ของของน้าใต้ของลูกสาว
ของน้าตายนะครับ
ของน้าใต้ อันนี้ของตา
อ่าของตาชาญนี่จะติดภูเขานะครับ ของกัปตันนี่ติดแม่น้ำโขง
ของน้าใต้แห้งติดครับ
ของอดิศรนี่ติด
ฮะ
ติดโคขุนขุนทอง
บึงโขงหลง
ครับ
แต่ของผมเนี่ยติดธนาคารครับ
ติดไฟแนนซ์
กับไฟแนนซ์ครับ
ติดธนาคารติด
น่าเน้นได้แล้วได้ได้หนึ่งนะ
<laughs> ได้แล้ว
คลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้โห
กัปตัน
จบคลิปเลยจบคลิป
โอ้เดี๋ยวว่าจะ
กัปตัน
ครับ
ได้หนึ่งนะหนึ่งมุกนะ
ไปกินน้ำก่อนเด้อ
ใช่ไหมหนึ่งมุกเลยใช่ไหม
ไปทำอะไรนะ
ไปกินน้ำก่อนฝอยฝอยมาก
ปล่อยหลาย
อ่า
เกินไป
คุณตาชาญหิว
อ๋อเดี๋ยวให้พี่เพชร
ฝอย
น้
ไปเอาให้ก็ได้
มากเกินไป
ตาตาไม่ต้องไปตา
ไป
ให้พี่เพชรไปเอาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะเดินเล่น
ำให้คุณตาไปรีแลกซ์หน่อย
ให้ตาออกกำลังกายนิดนึง
เดินเล่นเดินเล่น
เดี๋ยวรอคุณตาชาญอีกสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับผมพบกับครู
เพราะ
ไอเดียมันเหมือนกันหมดเลยนะ
ปองอีกแล้วนะครับ
ต้องทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยอดิศรเนี่ยเนี่ย
ครับ อ๋อเหรอ
ซื้อก็ซื้อยี่ห้อเดียวกันหมดนะ
ใช่ของน้องนุกก็พาไปซื้อก็ซื้ออันนี้อย่าหลงกันนะแบบนี้
อืม
นี่ ต้องทำสติกเกอร์ไว้ข้างในนี่
สวัสดีทุกท่านนะครับ
อืมใช่ใช่ต้องทำสติกเกอร์ไว้จริงๆนี่ผมลืมหมวกอยู่
หาย
ปู่พองครับผมวันนี้ได้เลขเด็ดเลขไหนครับ
ร้านป้าคำใสนี่
มันใช้ดีตรงไหนวะเนี่ย
ฟันบลูเลย
อืม
วันก่อนปู่พาไปดูรถสามล้อใช่ไหมครับ
ใส่ ปู่บอกว่ายังไม่รู้นะครับ แต่ว่าใส่หัวสองทีนะครับ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ซื้อซื้อตรงไหนเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้
ฮะ
ซื้อตรงไหน
สุดยอดเลยกัปตัน
สกลเนี่ยมั้ย
ไม่ สั่งลาซาด้ามา
ลาซาด้า
อะใครยังไม่ซื้อไว้ไปดูในคลิปนะครับปู่ผ่องพาไปดูในรถสามล้อนะครับเด้อ
ลาซาด้า อันนี้มันถือได้ มันไม่ใช่ขา
มันมี มันมีเลขอยู่ในอันเลขใน
เครื่อง
เครื่องนะครับ มันมีสองชุดในกระจกก็มีนะครับ แล้วก็ในอัน
ปูเลขอะไรงวดเนี่ย
เราเนี่ยรถ
เอฟซีถามมาเยอะ
ไปเอาในโหลดไปเบิ่งในคลิปอดิศรไว้
รถสามล้อ
ว้าย
วันเที่ยวรถสามล้ออยู่เรารถสามล้อ
อ๋อหนูเห็นแล้วเลขนี้ปูใช่ไหม
ผมว่าปัดเปลี่ยนรถสามล้อ
หลายตัว
หลายกลัว
โอ้ แล้วตัวเลยบอก
ก็ยังบอกอยู่ไปเบิ่งในคลิป
ป๊า
หนึ่งถึงเก้า
ด
อย่าเว้ามันสิเคลื่อน
อ๋อโอเค เดี๋ยวไปดูใหม่
อืม
เคลื่อนเลย
เออมันสิเคลื่อน ให้ไปเบิ่งเอา
โอเคของมาติเคลื่อนบ่
เบิ่งเอาเองเลย
เออ
โอ้ยหวยไข่ยังไม่เคลื่อนเลย ดูกันตั้งบักหลายหนึ่งหวยไข่เลย
โอ้ยแต่ซื้อมันก็เคลื่อนแล้ว
ถ้าผมซื้อตามมาเคลื่อนทันที
นะเคลื่อนทันที
ใช่ จะขึ้นไลฟ์แล้วนะจะขึ้นไลฟ์แล้ว
อันรถไทยนี่เศร้าไส้หรือเปล่าครับ
ใคร ใครขึ้นไลฟ์บ้างเนี่ย
ของคุณตาซา
อะ
ฮะ
น่าจะปลดเกษียณ
มีอดิศรนุกกี้
กัปตันครับ
อ่ากัปตันดัมซิ่งกับอ่านับดาว
ใครอยู่ช่อง ใครอยู่ช่องนั้นนะออกมาหาพี่นัท Channel หน่อยนะ
นะ
ได้ครับ
พี่นัทจะไลฟ์สดแล้วนะ
ช่วงนี้
ปู่ฝันอะไรบ้างบอกหน่อยกัปตันถามปู่ให้หน่อย
อืม คุณเอสเอสนะครับ
ปู่ฝันเห็นรถสามล้อนะครับสามล้อสีน้ำเงินนะครับ
ให้หัวใจมาขอบคุณนะจ๊ะ
พี่ลินดาบอกให้ไปดูที่รถ
แอดนุกกี้พี่บรรณสลมนะครับ สวัสดีค่ะคุณนุกกี้
ตุ๊กตุ๊ก
คุณลุงพี่วาดำนาวันนี้เสร็จไหมนะครับ
วันที่ปู่ของพาไปดูอ๋อ
ไม่เสร็จนะไม่เสร็จ
ครับผมเสร็จครับ
ไม่เสร็จเหลือให้นี่ฉันส่งไว้ <laughs> ถ้าที่ส่งไว้ก่อน
อ่ะเขาจะลงนากันแล้วนั่นน่ะ
อโลก้าอโล
ไปแล้วครับ
ไปหลกก้า
ก้า
ลกหัวลกให้เบิดเลย
อืม
จ้า
โลกออกจากตาเลยดำมันบอกครับ
ลกออกจากตาเอาไว้ดำ เอาก้าไปนะ
อดิศรบอกเอฟ
อืม
ซี ไปดูช่องไทยบ้านนอกเด้อหน่อยดิ
กล้าไม่มาตาย
อ่าพี่
ช่อง
ดำ
ไทยมานอกเด้อไปไหน
พี่เพชร
ทำนาตายนาตายจะแทน
นี่ไม่ไม่ใช่ไทยอะไรนะ
ไทยอุดรเด้อ
โอ้
ไทยอุดรเด้อนะครับ
ไทย
อ๋อเปิดเปิดเปิดใหม่ใช่ไหมครับ
อยู่ช่องพี่เพชร ใช่ ช่อง
เปิด
อ่า
พี่เพชรเปิดใหม่
ใหม่ครับไทยอุดรเด้อ
นะครับ
ไทยอุดรเด้อ
ฝากเข้ามากระโดดเข้ามาหน่อยเด้อ
นะครับ นี่พี่เพชรเปิดช่องใหม่นะ
ครับ
ไทยอุดรเด้อนะครับ
ไทยอุดรเดอร์นะครับนะช่องของพี่เพชรเนาะแฟนพี่นัทนะครับ
อ่าไปเจ้าไปไปเป็นญาติกับพี่ไทยบ้านนอกเด้อหรือเปล่านี่
เออ
ไทยเหมือนกันครับแต่คนละเด้อ
เด้อเด้อเดียวกัน
เด้อเดียวกัน
เด้อเดียวกัน
ทำไมไม่ตั้งไทยในเมืองเด้อเพราะมีไทยบ้านนอกแล้ว
เออ <laughs> เนาะน่าจะแบ่งโซนกันเนาะ
หรือว่าไทยใน
มันอยู่ใกล้กันโพด
ไทยในป่าก็ได้
ไทยกกอกเด้ออย่างเงี้ยนะ
เออไทยกกอกเด้อวะ
อืม
ถ้ามีเปลสบายเลยครับ ลมพัดเย็นมาก
เนาะ มีเปมีแค่เนาะ
ใช่ครับ
ไหม
ไปไปหามแค่มานอน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาวันพุธผมมา
น่าน
โอเคครับ เอาเปลมาด้วย
ห้าร้อย
นะ นี่
ถ้าซื้อเองสี่สิบ
นี่ เอาอันเสาไม้ทำเลย
ลมพัดเย็นดีมาก
เย็นเย็นเย็น
ไผ่ ไผ่ก็มี
บรรยากาศ
บรรยากาศดีครับ น่านอนมากเลยครับ ปกติเย็นๆแบบนี้ สบายเลย นะครับ
ครับเริ่มเริ่มกันแล้วนะครับบ่ายเริ่มกันแล้วครับ
เริ่ม เริ่มบรรเลงแล้ว
จะสังเกตว่าคนลูกก้านี่เขาจะมีเก้าอี้น้อยคนละอันนะครับ
อืม
เก้าอี้ประจำตำแหน่ง
ครับ
เดี๋ยวฮู้จักแล้วเพิ่นอยู่บ้านใดเดี๋ยวดำหน้าผม
อันกะละมังเพิ่นเอามาไว้อีหยังโอ้เอามาอันได้ก้าป่ะครับอ๋อ
เจอกัน
เอามาทอบก้าให้มันเสมอเสมอ
ครอบก้า
อืมครอบก้า
โทษยังไงครับ
เอาไว้อัน ก่อนที่จะมัดได้ครับ กระเทาะกระเทาะดินออก
อืม มาแล้วครับ เก้าอี้เก้าอี้เตี้ยตัวนี้พลาสติกเตี้ยตัวนี้ช่วงนี้ขาดตลาดนะครับ
มามาเจออยู่นาตาชาญ
เพราะเพื่อเพราะเพราะเพื่อนเอามาทำนาครับ มามามาถอนกล้าครับ นะครับ คนร้านคนร้านขาดตลาดเลยครับ
ไม่ไม่ผมผมเห็นอย่างนึงเดี๋ยวแถวบ้านผมบ่บ่เห็น เข้าเจ้าดำนามื้อเช้านี่เขาสิมีกระเป้น้อยๆกระเป้สานเอาเอาไว้ในอันนี้
อืม
เขาสิมัดแล้วก็มัดใส่เอวไว้ เขาเอาก้าใส่
อืม
<laughs> ผมหากะเห็นอยู่นี่แหละหากะเห็น
บ่แม่นแล้วเขาไปมีพี่พี่น้องกันกับกะเหรี่ยงบ่
จักยังหวะนะครับ มีสิมีกระเป้เน็บเอวนะครับ แล้วก็เอาก้าใส่ของเฮานี่ต้องอุ้มแบบนี้นะ
อืม
<laughs> เสียมันต้องมาเสียมือไปข้างนึงอุ้มก้า
อืม
แต่เก้านะ
อันนี้เขาเอาใส่นี่เลย
อาการยังมียาวนะเฮาก็ใส่คือกัน
แม่นบ่ครับ
พัดแอว
เออ
ไอ้สอนดูนี่
นั่นแหละ ผมก็เลยงงไงว่าเอออยู่นี่แปลกเนาะมีกระเป้นะครับ
ไอ้ แมงกะบี้มันเกาะ
อืม
เดี๋ยวต้องเอาเบ็ดมาตีปลาขอเนาะ
เบ็ดผมเห็นของนาแตสามอันนะครับ อยู่ในเถียงนะ
ลองโชว์สิ
ลอง
อ้าว
ลองโชว์ลองโชว์
ใครใครอ่า ตกปลาเป็นนะ
ผมว่าปลาขอน่าจะเยอะอยู่
ฮะ
น่าจะเยอะอยู่ดูดูจากหญ้าข้างๆแล้ว
ถ้าไม่ยอมไปไอ้ดู
อืม
ครอบครัวตัวกลมเยอะเนาะๆวันนี้นะครับ
แม่เข้ามาเลย
ขอบคุณนะฮะ
โอ้
มาเบิ่งคติกานะครับ
ไม่ยอมไป ไปเห็นแมงกะบี้มั่ง
นี่
เขาเตะเขาเริ่มเตะก้าแล้วครับ
มีแมงกะบี้
กล้าสิ
ขยับยังไงก็ไม่ไป ทำยังไงก็ไม่ไป
เดี๋ยวซูมก่อน
สวัสดีเจ็ดสิบสองท่านนะครับ
ปึ๊บ
ใครเป็นไหนกันหมดนะครับคน
เกาะอยู่เป็น
เห็นไหมเห็นไหม
นะฮะ
ก็คลิปนี้
ที่มือ
เกาะอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงและไม่
แมงกะบี้
คุณป้าขวัญตานะครับ
ไป
แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับคุณเอสเอสให้หัวใจมานะครับขอบคุณนะครับอ่ะตัวนี้อ่ะอีกสี่
เกาะมาเป็นนานแล้ว